สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับคุณครูน้อย
ครูวิว ครูเริง
ครูอ๋อม
และครูเดียค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวจังหวะนะคะ เพลง โอ้เจ้ายุงตัวร้าย จะเป็นยังไงสนุกแค่ไหนนะคะ เด็กๆอย่าลืมเต้นเต้นตามคุณครูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
โอ้เจ้ายุงตัวลายตัวร้ายน่าเกลียดมันเที่ยวไล่กัดผู้คน พวกมันชอบบินวนและทำเสียงบ่นวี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  โอ้เจ้ายุงตัวลายตัวร้ายน่าเกลียดมันเที่ยวไล่กัดผู้คน พวกมันชอบบินวนและทำเสียงบ่นวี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  โอ้เจ้ายุงลายเจ้านำเชื้อโรคมากมี หากระวังไม่ดีและโดนมันกัด เราเป็นไข้เลือดออก โอ้เจ้ายุงตัวลายตัวร้ายน่าเกลียดมันเที่ยวไล่กัดผู้คน พวกมันชอบบินวนและทำเสียงบ่นวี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  โอ้เจ้ายุงตัวลายตัวร้ายน่าเกลียดมันเที่ยวไล่กัดผู้คน พวกมันชอบบินวนและทำเสียงบ่นวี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  โอ้เจ้ายุงลายเจ้านำเชื้อโรคมากมี หากระวังไม่ดีและโดนมันกัด เราเป็นไข้เลือดออก จะเป็นไข้เลือดออก ต้องเป็นไข้เลือดออก
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ยสำหรับเพลงเจ้ายุงตัวร้ายที่คุณครูนำมาฝากให้เด็กๆ ได้ลองเต้นแล้วก็ทำท่าประกอบไปพร้อมๆกันค่ะ เด็กๆพอที่ทำได้ไหมเอ่ย ค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนทำได้แล้วนะคะ อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย